นี่เป็นบรรยากาศอยู่บน
ครับสำหรับการวิ่งทั้ง 3.5 กิโลและ
ยอดภูสิงห์นะครับ ตรงนี้ก็เป็น
16 กิโลนะครับ ถ้าท่านไม่ผ่านการฝึกซ้อมมาก่อน
ทางเข้า พระพุทธบาทนะครับ ตรงนี้ครับ
ทำได้นะครับ
พระพุทธบาทนะครับภูสิงห์
การวิ่งระยะนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะแค่เพียง 3.5 ซึ่งยังไม่ถือว่าเป็นระยะ
เข้าไปกราบ
fun run ที่แท้จริงนะครับระยะ fun run ที่แท้จริงคือ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
5 กิโลเมตรนะครับ
ด้านนอกของภูนะครับ
แต่ว่าถ้าท่านไม่ฝึกซ้อมมานะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น
โดยเฉพาะการวิ่งขึ้นเขาโดยผ่านบันไดนี่ไม่ธรรมดานะครับ
มองเห็น เมือง อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ด้านล่าง อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ด้านล่างครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่สูงอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ เสียวๆอยู่นะครับ นี่ก็รูปพญานาค ที่ทำมาสวยงามนะครับ ทำเป็นรูปพญานาคล้อมไว้เลยนะครับ ครับ
ตอนนี้นะคะเราขออนุญาตให้นักวิ่งในระยะทาง 16 กิโลเมตร
ตอนนี้รอ
มารายงานตัวก่อน
รับมอบเหรียญรับมอบถ้วยนะครับ ตอนนี้รับมอบถ้วยรับมอบรางวัล
ในรุ่นอายุไม่เกิน
อันดับ
19 ปีชายนะคะ
19 ปีนะครับ
16 กิโลเมตร รุ่นอายุไม่เกิน 19ปีชายค่ะ
16 กิโลเมตร
เด็กชายนิติพงศ์
อันนี้ก็เดินมารอบตรงรอยพระพุทธบาทนะครับที่เป็นสถูป
เด็กชายธีรนันท์อินทรบุตร แล้วก็เด็กชายพิชยะวงศ์
สวยงามอยู่นะครับ ด้านทิศตะวันตกของ
สุพจน์สามคนนี้มาหรือยังคะ
สถูป
มาแล้วใช่มาครบทั้งสามคนไหมคะ
อันนี้ก็จะไปที่
ครบหรือยัง น้องที่ยกมืออายุ
รวมพลตรงโน้นนะครับสักครู่ครับบ๊ายบาย
ชื่ออะไรคะ